เพราะว่าแม่เริ่มเสียงเริ่มมาแล้วนะคะ เครื่องเริ่ม ใจ ฉัน รัก ก็ช้ำ แต่ใจ ได้ใจ รักไทย ทุกเท เปรียบมันโดนยาสั่ง ยังไม่ โอ้ ทนรักจนตาย ช่วยร้องหน่อยจ้า อันอีกได้ไหมคะ สุดยอดจ้า รักจริง ที่ พระรามงามงาม ใจ ที่ฉันจำช้ำมอง เพราะคนหน้าใส สุด สม ใจ น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ อยากมี ใจ พยายามสู้ไปตามหา เสียดาย รักจริง ที่ พระรามงามงาม ใจ ฉันจำช้ำมอง เพราะคนหน้าใส ออกสุด แต่น่าเสียดาย ไปทศกัณฐ์ ขอบคุณจ้า จะหลับตากันสักหน่อยดีไหมคะ เพลงอะไรมันชื่อเพลงอะไรคะ ดวงตาดวงใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจกลับอิ่มหลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังในดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งห่วงการเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งพบรักทรงคุณแสนยิ่งใหญ่รักคุ้มกายใจพ้นโทษภัยร้าวรอนจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ จะเสื่อมสูญหมดความวิบูลย์วิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีใสใจไม่เปลี่ยนใจปอง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองคงมุ่งประสงค์สองครองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สูงสองครองสุขนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ขอบคุณค่ะ หนูขออนุญาตแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ข้างเวทีพระแจงกระซิบมานะคะ ว่าที่นี่คือตำบลท่าผานะคะ จังหวัดราชราชบุรีนะคะ ถูกไหมคะ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี อ๋อ มันเขตติดต่อกันกับเมืองกาญ แก้ไขข้อมูลนิดนึงนะคะ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ หนูขอโทษด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเมืองกาญหรือว่าราชบุรีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกัน และที่สำคัญที่สุดนะคะ รักต้นข้าวเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะจ๊ะ ค่ะ น่ารักมากนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า หนูเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะ หนูเป็นเด็กหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะคะ แต่ว่าย่าบ้างป้าแจงบ้างคุณครูบ้างนะคะ ก็บอกว่าเศรษฐกิจสมัยนี้นะคะ ด้วยเอ่อมันก็ไม่ได้ดีสมัยตอนหนูเด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ การที่พ่อพ่อแม่แม่นะคะ แฟนเพลงจะเอ่อเสียเงินสักนิดเล็กน้อย แล้วก็เพื่อที่จะเข้ามาดูหนูอะค่ะ หนูมีความรู้สึกว่าเงินสมัยนี้สำคัญมาก แล้วก็แต่ว่าพ่อแม่นะคะ ก็ยังยอมสละเงินส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อเข้ามารับชมการแสดงของหนูนะคะ หนูต้องขอขอบคุณนะคะ และหนูมีความรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะคะ ต้องขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ไว้ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ